ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูงขอบคุณน้ำยาบ้วนปากพร้อมด้วยสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานิโรสนะครับ TPI Biosan TPI Green Alkaline Wash นะครับแล้วก็รางวัลจากทางแอนตาซินนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทและนักชกที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณแอนตาซินครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับส่งเสริมและก็สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับจิ๊กซอรูปร่างเสียเปรียบเป็นมวยอาวุธแรงทุกลูกนะครับต่อยหมัดสาดแข้งนะครับมวยขวาอนันตชัยนี่มีสายยาวๆคอยสกัดเอาไว้ปกตินี่จะเดินเบียดหัวชนเหมือนกันนะครับอนันตชัยแต่วันนี้มาโดนจิ๊กซอนี่ชิงเดินก่อนก็ต้องชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่คอยโต้ครับ
ต่อปอนด์หนึ่งนะครับ กางเกงสีแดงครับอนันตชัยนี่ต่อให้ครับ108 109คู่นี้นี่ดุเดือดเร้าใจแน่นอนครับยก2เกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับ กางเกงสีแดงนี่ประเภทตุ๊กแกเลยครับมือเหนียวแม่ถ้าจับได้เขาบอกว่าฟ้าไม่ร้องนี่ไม่ปล่อยเหมือนกันครับส่วนน้ำเงินนี่คนเหล็กอาวุธหนักแรงครับโอ้มีศอกด้วยเอาละครับได้ดูของดีอีกคู่หนึ่งครับมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้ย ว่าคู่แรกนี่ผู้บรรยาย3ท่านนี่มาเสียงแหบเสียงแห้งไปแล้วครับเดี๋ยวต้องดูคู่นี้ครับมาเชื่อเหลือเกินว่าดีกรีความเข้มข้นนี่ไม่แพ้คู่แรกแน่ๆครับ เอาอนันตชัยมาวงในแต่ว่าจิ๊กซอมาในแกก็ มีเหมือนกันครับจิ๊กซอ
เรียกว่าแข็งแรงนะครับเตี้ยล่ำก็จริงแต่จังหวะไล่แขนกดแขนนั้นทำได้ดีและฟอร์มการชกระยะหลังนั้นก็สดเหลือเกินเดินขยับเข้าหาโอ้โดนซ้ายอีกแล้วแต่ว่ามีหมัดขวานี่คอยบวกประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับอนันตชัยหมัดขวาของจิ๊กซอนี่แสดงให้เห็นมาหลายไฟนะครับโอ้มีสิทธิ์นับน็อกได้เหมือนกันนะครับถ้าเข้าจุดโฟกัสแต่ตอนนี้วงในจับได้นี่โอ้เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆครับ
1 ปอนด์มีผลหรือไม่มีผลนะครับ กางเกงสีแดงนี่ซ้ายครับเจาะละหมัดโอ้โหแกเหวี่ยงว่าตัวเล็กครับ หุ่นประเภทแบบหลักกิโลอ้าวตี ตีเจ็บเลยนะครับอนันตชัยครับ มีพี่ตูนะครับ พี่ตูสอโชคมีชัยครับดูแลการฟิตซ้อมส่วนน้ำเงินนี่พี่ไฝไทยแลนด์ครับ เมื่อวานนี่ลูกชายครับ กัปตันทีมเสมอนะครับอ้าวแข้งขวาไปครับหมัดโอ้โหคู่นี้อย่าลุกไปไหนครับมามีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ วงในครับ อาชีพถนัดของมุมแดงแต่ว่าพออยู่วงนอกเดี๋ยวดูครับมาประเภทเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ โอ้โห อ้าว นี่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เสียหลักนิดเดียว ว่ากันต่อยกหน้าครับพักครู่เดียว หมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลครับขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอขอบพระคุณครับ
จิ๊กซอมียาฉีดมาไม้แรก 20,000 บาทนะครับออกมานี่เดินเบียดทันทีจะไปสู้ในด้วยนะครับโอ้โหไม่กลัวเลยนะครับวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำไล่แขนเด้งตีสู้แต่ว่าโอ้โหงูเหลือมเลยนะครับอนันตชัยนี่พอล็อกได้นี่หมุนตีไปเรื่อยครับ
ตีกันไปตีกันมามันใกล้เชือกใกล้มุมไปหน่อยครับ กรรมการดึงทั้งคู่มาสู้กันกลางเวทีครับยกนี้ยก3ครับอ้าวซ้ายหมัดไปวงในดูครับว่าดูการตีเข่าครับใครตีเจ็บใครเข่าแหลมกว่ากันครับว่ามันใกล้เชือกครับมัน ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับต่างฝ่ายต่างก็ตีกันไปตีกันมาอยู่ครับ
นี่ครับมา ช่วงยก3ครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาหาตอนนี้เครื่องชักเริ่มติดด้วยกันทั้งคู่มา ซ้ายสกัดไว้ก่อนครับอนันตชัยแต่ว่าจิ๊กซอครับหาช่องเข้าไป อ้าวในครับมาไล่แขนสู้กัน อ้าวจิ๊กซอติ มาวงในครับตอนนี้แลกเดือดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าวงในนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับจิ๊กซอนี่เตี้ยก็จริงแต่จังหวะการไล่แขนกดแขนทำได้ดีนะครับแล้วก็มีหมัดมีแข้งนี่เบียดติดตลอดเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ดูจังหวะการล็อกนี่แหละครับ จังหวะนี้นะครับหักนิดเดียวนี่ล้มกิ้งลงไปเลยมาดูว่าเกมการชกนี่ยังเหลืออีก1 นาทีกว่านะครับยกที่3ก็ยังคงต้องเดินตลอดนะครับจิ๊กซอไปยืนคุยไม่ได้ครับ
พึ่งทางนะครับว่าออกอาวุธกันเนี่ยครับหนักหนักแรงแรงสอดแขนขึ้นมา สอดขึ้นได้ไม่ได้สอดขึ้นได้ไม่ได้ครับอ้าวขึ้นคอได้มาแต่ว่าดูครับจังหวะไล่ขาก็ยังไม่ต่อเนื่องนะครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการเหนื่อยหน่อยครับอ้าวโอ้โหดักแทงเข้าไปครับแทงคืนมาตีมาอ้าวใครยุบใครย่นใครหมดนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาอีกหนึ่งคู่เดือดอีกหนึ่งคู่เดือดครับ นี่ครับมาจิ๊กซอเสียบเข้าไปเอ้า โอ้โหมาอย่าเพิ่งมาจะแย่งน้ำโอ้ยหล่นเลยครับ
โอ้โห นี่ครับว่าโดนศอกครับ จิ๊กซอได้นับแล้วนะครับ เหลืออีก25วิครับยก3 อ้าว
เอาเลยครับพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหศอกเข้าไปโอ้เช็คบิลเลยนะครับกรรมการนี่ยุติการชกเลยนะครับ จิ๊กซอนะครับโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงต่อเนื่องอีกครั้งครับ
โอ้โหสุดๆเลยนะครับ นี่ครับขวัญใจท่านรองตัวจริงครับ โอ้โหกรรมการชูมือก่อนครับ นี่ครับคนเหล็กตัวจิ๋วครับ ยักษ์แคระของวงการมวยไทยครับมวยสากลเรามีวันเฮงนะครับ ดูภาพช้าๆครับจังหวะเช็คบินโดนศอกนะครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนแล้วหันข้างเริ่มจะไม่ดีเหมือนกันนะครับ อนันตชัยเริ่มจะหันข้างแต่นี่ครับหล่นเพราะศอกนะครับ ศอกหล่นนะครับ พยายามจะประคองตัวลุกขึ้นมาสู้ต่อครับแต่ว่า แผลเก่าครับ ดูแผลเก่าเนี่ยครับย้ำไปที่เดิมไม่ไหวครับแม่อาการไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อได้ครับจบยก3ครับพักก่อนครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูปืนใหญ่กับบัลลังก์เงินครับ
ดูแล้ว เหมือนกับจะอ้วกเลยครับ